สวัสดีค่ะ ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะสามารถเยียวยาได้อย่างไร ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของโรงเรียนต่างๆ ที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยค่ะ จึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนหลายแห่งด้วยกัน วันนี้ค่ะ เราจะไปติดตามโครงการที่โรงเรียนบ้านคลอง สิบสี่ จังหวัดนครนายก นี่คือหนึ่งในโรงเรียนตัวอย่างหลายๆโรงเรียนค่ะ ที่ได้มีการดำเนินการในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้กลับมามีสภาพดังเดิมค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ทางโรงเรียนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ของโรงเรียนตรงช่วงที่ท่วมมากที่สุดคือ ห้าสิบ เซนก็มีงบประมาณจำกัดก็ทำให้การปรับปรุงไม่ได้ทั่วถึงมากนักทางโรงเรียนก็ของบประมาณไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการสนับสนุนได้รับความอนุเคราะห์โดยบริจาคเงินจำนวน สามแสน บาททางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาณโอกาสนี้
หนูในตัวแทนของคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสิบสี่ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนถือเป็นความหวังที่สำคัญของทั้งชุมชนและสังคมค่ะ และถ้าโรงเรียนขาดความพร้อมในการมอบความรู้ให้กับเด็กๆ เยาวชนของชาติก็อาจขาดโอกาสดีๆไปเลย เพราะทุกความหวังเราสามารถสร้างกำลังใจได้ด้วยการหยิบยื่นโอกาสค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย